ครับ
เป็นเรื่องของภารกิจช่วยเหลือคนงานก่อสร้างอินเดีย สี่สิบเอ็ด ชีวิต จากอุโมงค์พังถล่มทางตอนเหนือของอินเดีย ตอนนี้ใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายเมื่อค่ำวันพฤหัสบดี หลังจากความพยายามในการช่วยเหลือล่าช้ามาเกือบ สอง สัปดาห์ครับ ทีมกู้ภัยกลับมาเริ่มการขุดเจาะในขั้นสุดท้าย หลังจากล่าช้าไปเป็นเวลา หก ชั่วโมงเมื่อวันพฤหัสบดี เนื่องจากเศษโลหะได้สร้างความเสียหายกับเครื่องขุดเจาะตามการเปิดเผยของหน่วยงานรับมือภัยพิบัติแห่งชาติของอินเดียในช่วงค่ำวันพฤหัสบดี การขุดเจาะผ่านพ้นไปราว สี่สิบหก เมตร แต่จำเป็นต้องขุดลึกไปอีก สิบสอง เมตร เพื่อให้สามารถสร้างทางเดินออกมาจากอุโมงค์ได้ โดยมีแผนที่จะให้ทีมกู้ภัยคลานเข้าไปด้านในและพาคนงานออกมาทีละคนครับคุณนพรัตน์
ครับ
คนงาน สี่สิบเอ็ด ชีวิตติดอยู่ในอุโมงค์ความยาว สี่จุดห้า กิโลเมตร ซึ่งพังถล่มตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยทีมกู้ภัยสามารถส่งอาหารเข้าไปให้กับคนงานด้านในได้ ระหว่างที่ปฏิบัติการช่วยเหลือดำเนินอยู่ในอีกฟากฝั่ง เมื่อวันอังคารมีการเผยแพร่ภาพถ่ายแรกของคนงานก่อสร้าง สี่สิบเอ็ด คนที่ติดอยู่ในอุโมงค์ซึ่งพังถล่มลงมาส่วนหนึ่งในรัฐอุตตรขัณฑ์ ขณะที่หน่วยกู้ภัยพยายามติดต่อสื่อสารกับพวกเขา และหาทางนำตัวคนงานเหล่านั้นออกมาครับ
อืม
ทั้งนี้ทางหลวงชาธรรมคือหนึ่งในโครงการขนาดใหญ่ของรัฐบาลอินเดียภายใต้นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี โดยมีเป้าหมายเพื่อเชื่อมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาฮินดู สี่ แห่งไว้ด้วยกัน ผ่านถนน สอง เลน เป็นระยะทาง แปดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร มูลค่าโครงการ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ การก่อสร้างส่วนที่เป็นอุโมงค์เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด และมีกำหนดแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ต้องเลื่อนไปเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากเผชิญกับเสียงวิจารณ์เรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเปราะบางของพื้นที่ในบริเวณนั้น ทำให้การก่อสร้างต้องระงับไปชั่วคราวหลังจากที่บ้านเรือนหลายร้อยแห่งได้รับความเสียหายจากการทรุดตัวของพื้นที่ตลอดการก่อสร้างเส้นทางสายนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับ